อพาหลานหงายสิเด้อ
โอ้ย
ไปพาหลานหงายจับมันเท้าแน่บ่เป็นหยังดอกของ
โอ้ย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
จะมันซ่า มันก้าวยากที่เจ้า
ไปแม่ไปเบิ่งน้องน่ะ
ต้องมาควัก
ตึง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 
ดมดากบ่
โอ้ย
มากดี
ตึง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 
แบบนั้น
ตึงตึง
มาผ่านทีมาผ่านทีมาผ่านที
ไอ้บ่ไอ้บ่
โอ้ยจะเห็นคือของ
ตึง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 
ไอ้มาน้ำลัง
ย่างญาติเขาเฮ้ย ญาติเขา
เออนั่น
เขามาไหวกันเด้อ
จ่อย
เดี๋ยวเขาหักหิกมันนั่นนี่
ชงคนทางนั้นน่ะ
อันนี้มีแต่ลูกหลานเอ้ยลูกหลานยายหลอกยังทันมา
บ้านอาจารย์นะ
มันสิมาผูกสิบโมงผมบอกบอกมันว่าได้ใดอืม
เที่ยงค่ะ
เที่ยงมัวจะสิมา
ลงมาเลย
ลงมาแล้วก็ไปอีกแล้ว
สองเอ้ยน้องเอ้ยโกก
นั่งลง
ป้าตัวสีเล็บจะแม่นเลิศ
เขาท่าปากไก่เอ็กเอามาท่าลูก
โอ้ยถ้าปากไก่ต้องมาทา
เราบ่เห็นหุ่นบ่คือท่าสีสีเล็บแดงถือด้วยนั่นน่ะ
เขาไก่ท่าให้หมูก็นี่นะ
เขาท่าให้
มาแล้วเออ
อายุเท่านั้นแหละเจ้าน่ะ
มาแม่
ลืมแม่ทั้งปีหนึ่งเลย
หกสิบ
เอ็งลืมแม่
หกสิบพอดี
หกสิบพอดี
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
อืมเจอกับน้อง
เมื่อคืนไปยังที่ไหนไปเลาะลาย
เขียดนะเลย
ข้าวตา
ไปเลาะลายแล้วกัน
บอกล่ะ
ไก่น้อยมาพี่ไก่น้อย
สั่งสั่งให้นะแม่เขียดนะแล้วสั่งจะอยู่ไส
ไก่น้อยมาพี่
เขาใหายไปชิ้นทางผู้
ดื้อตึ
ชิ้นทาง
ตึงสองจันผัดมันลั่นตึก็
จะเป็น
เสือไม่มีแนวนั่งเอาไว้
ว่าเป็นอหย่างจะไปใส่
อืม
สีเขียวนี่
เอายับเข้ามาแม่
ขนมนี่เห็นอยู่นี่นี่ขนมอะไรเยอะ
คุณน้ำมันไปนางนะคุณ
ขนมนี่
อีแม่นะนางท่านพี่แม่
นั่งท่านได้ก็ได้เออ
อีแม่เป็นอาจารย์เป็นเบิร์ด
อ่า
ไม่ใช่ละบาทนะแม่มึงได้เอาหรอบ่ฮัม
อืมแพ้ผ่าบาผ่าน
ตึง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 
อ้าวอ้าวเป็นยังไง
เดียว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 จะมาล้อล้อล้อ
ครบแล้วบ่แม่บ้าน
พวกนี้เตาน้ำเตาในก็ได้
เอามันสิไปใส่ว่าไข่
ปัญหาก็ได้
เดี๋ยวมาจ้า
มาทำหน่อยนะลงมาแม่
มาเลยบ่อยแม่
เออไล่ให้มันข้างนอกก็ได้มันพระเอามากระยาเอออาจจะผูกแขนแล้วจะ
ผูกแขนเสียก่อน
ส่งมาพ่อแม่
ให้ชูบังคับ
เอามา
แม่นมมาแล้วแม่นมมาก็อู้อุ้มมาพี่แล้วอุ้มมานั่งพี่
พี่มานั่งทำไม
อุ้มช้าจ้ะ
แม่นมอุ้ม
ในนุ่มไปโลดอุ้มเพิ่น
มาเด้อตะดอง
อย่าไปถามหาอะไรนั่นนะเออบ่ต้องถามหา
คือว่าเป็นได้ดีกระทับหรือบ่
สิให้ว่าวบ่คันว่าวนี่บ่เหลือได้
อายับมามาจับมาสิคุยสิคนเลยน้อง
มาซ่ามาเซอร์
เออ
แม่ซะเอื้อยถามหาอันพอบ่าวดาวพี่น้องเขาก็เลยว่าสิให้ว่าวบ่คันกูว่าวนี่บ่เหลือ
มามามา
มามาจับตาลูก
ต่อมานี่เฮาตู้เขาเออ
จับ เบิดน้องแกน้องสองจันบ่สิ
นั่นใช้เอื้อยใหญ่
เออเอาเข้ามา
อ๋อของบ่เห็นหน้ามัน
ทิพเข่าสามทิพเอาเข้ามา
เออเออใส่ได้มาแล้ว
เออข้ามคูณ
แข็งเก่าแข็งขวัญเออ
เอา
แม่
เอาข้ามคูณ
ไม่ใหญ่อันพาว่าวันนี้
เออจับเบิดจับเออนี่แล้วมือกับมืองามยามกับยามดีสิได้ตำราบาสีให้เจ้า
ไปไปไปติ๊บ
บ่แล้วเอาไก่เด้อคุณไก่ไก่
บ่ได้ใส่ไข่นะบ่
บ่ไข่บ่ได้ใส่แล้ว
โยนเมียน้ำ
ใช่ค่ะปั้นเขา
โยโยจานน้
เขาใส่ก่อน
ตะกอนดีมากสิกวดก่อน
ำเออเออกวดก่อนโยจับ
ไข่ได้ใส่ในแม่ไข่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่แล้ว
ตกประสาทของมือเว้นเค้นมือเสาบ่ให้มาเผาในเนื้อในกาย
แล้วก็แล้วไข่
ไผ่ที่นี่เพิ่นสิกวดจนมาหายไผ่ตัวนี้เพิ่นสิไผ่ให้มันเกลี้ยงตัวเป็นเหนียงให้มันคูไปว่ายาวๆ
ปากอีแม่คือเลิศใช่ไหม
เจ้าเหลืองเจ้าขาว คือแก้วคือแวนพ่อแม่ผูกแขนมือแม่นให้ชื่นในบ้านบ่ให้ลำคาญคือเก่าเด้อไปตามสองน้องกับผมกระตายไปพอ
โอ้โอ้โอ้อีแม่จะจกแบ่งหมื่นนะพี่น้อง
ได้
พูดแม่ง
สองหมื่นพุ่น
เออ
สองหมื่นตี
มาบัดนี้
สองหมื่นบาท
ให้คนนี้ก่อนนะ
อืมให้
อันนี้เดี๋ยวเพิ่ง
ง่ายขึ้น
อืม
ให้กวดนี้โลขี้กวดออกเพิ่นสิกวดคือไข่ปอกให้มันเกลี้ยงคือสิงามบาดนี้บ่มีสลามมาข้างเลยนางเอ้ยมีแต่เก่าแต่ควรจะมาอยู่คิงอย่าเป็นสาบมาอยู่ขาบอย่าจะเหม็นกุย เจ้าอย่าไปลุยน้ำแกงลูกผัวบ่ได้แต่งให้ไปให้เจ้านอนในห้องในคองให้เจ้าใส่คือแก้วคือแหวน
สาธุ
นี่แล้วมันเจ็บในใจก็ให้ห่วงให้เฮ้ยแต่พญาโลคา
สาธุ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกชายเต็มผ้าขาวเลี้ยงลูกหญิงเต็มผ้างาย
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้งมันคงจะนงแก่นน้ำปูน้ำยาน้ำลูกน้ำผัว
ลูกชายก็ให้ เลี้ยงง่ายๆบ่ให้ให้
มาค้ำหน่อยก็บ่ให้ให้ห้องบ่ให้แอบให้แอวได้ให้อยู่ดีไปแห้งมันคงทนแก่นเบิดทุกคนครับ
สา ธุโอ้ย
ปลูกเริ่มมันรอดแล้ว
เจ้าใหญ่ เพียงป่าให้เจ้าสูงเพียงป่าให้เจ้าใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป่ากาคือตะเวนบ่ในในเนื้อในกายบ่เพาะบ่เห็นเข็นบ่เพาะสนเสาะบ่ให้มีให้เจ้าใหญ่เป็นครูบาอาจารย์เด้อบวชเรียนเขียนอ่านให้พ่อแม่ได้เพิ่งพา
แม่บ่อยากให้เป็นอาจารย์เลยแม่เอ้ย
ให้มันคงทนงเกณฑ์น้ำพ่อน้ำแม่ได้ให้เจ้าสูงเพียงป่าเจ้าใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป่ากาดปันตะเวนมันยืนมันยืนแล้ว
ปู่แล้วเนาะ
อืม
สาธุ
ผูกแขนอะไรก็งาม
ของอีเมภาพเพื่อนน้องบานก็ได้
ถ้ามันงอมันเกาะแต่บ่งามมันเพิ่มบ่งาม
อะไรๆๆเริ่มได้เนี่ยเออกันสายเลยนะ
อ่างแล้ว
กองเงินกองทอง
มันเกาะสาร
อันนี้เนาะ
อ่ะอีแม่น้ำอบน้ำหอมแม่เอ้ยกระดานง่ายทั้งใด
งามเลยเบิ่งแล้วแล้วเลย
เองเขา
อืม
เอง
เออบ่ได้ใช้ปอดได้บ่
เด้ในกับในโตเด้ดอก
ทางนั้นนะยาย
อ้าว
ดอกกระดังงาใบกระดังงา
หอมหอมมาหอมเข่าเสียดังได้
อ้าวตบน้ำหอมตัวเองอีแม่อีแม่ตบเอง
ตบเองน่ะแล้วน้ำหอมนี่ตบเองโลด
ก็ได้ว่าสิให้อีแม่สีด
สิบบ่
บ่บ่ได้พายได้หยังได้หมดเลยบ่ได้พายได้หยังได้บ่ได้เสียของเสียเคนครับตบ
อีแม่
อ่า
ว่าอะไรป้าแล้วรู้อีแม่แค่ยาก็ยังเข่าแล้ว
ไปทำเริ่มหิวแล้วนี่นะ
เออเพิ่นหนาเพิ่นแล้วเพิ่นเบิ่น
เริ่มสิคะแนนเริ่ม
มันเริ่มเกลี้ยงขึ้นมาแล้วนะแม่
โดย
เมื่อออกมาจากห้องหมอน่ะดำด
ของแต่อยู่อยู่สวรรค์น่ะเขาบ่ได้อาบน้ำเนาะ
นั่น
มันบ่เกี่ยวมันมาที่บัดนี้
เอ๊ะเด้อ
ำเอาไปให้แม่ใหญ่พูดอุ้ม
มามาเอาผูกแล้วเอามาอย่าหิวนมเลยไปจ้างนมครึ่งเด้อ
ป้าตัวสมมาอย่าเทนเท่าไรก็สู้กูตาเหลือกเลยเด้อนี่โอ้ยอันยังเกาะโอ้ยกูก็เลยบอกเงินสู
กินน้ำยังมันเมื่อ
แม่ได้แม่บ่ให้แม่พาเว่าไป
ตักเนียนพูนปฏิภาโยมมันยัง
กูกำลังสิหวังสู้คือใจปั๊มใช่ป่ะ
มื้อนั้นก็ให้ละสาวเด้อให้น้องเต้นมื้อนั้น
โอ๊ย ยันกูยังก่อเติ้นเดี๋ยวนี้สามพันบ่เอานะ
คุณอะไรเด้อ
ห้าพัน
ดีเพิ่นเนาะให้ดี
สามพัน
เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ที่ส้มมาแม่น้องเทนแทน
ลูกหลานขอขอสมบัติสมมาได้หายพยาธิโรคาไปผัก
แม่แห่เพื่อนลูกหลานให้
ไปลูกน้ำเต้าไปกลัวสาบกลัวข้าวลูกหลาน
มีบาปมีกรรมให้เป็นบาปเป็นกรรมลูกหลาน
ให้สร้างลูกคุกขึ้นให้เจริญ
สร้างลูกคู่ขึ้นแล้วก็มีคนหักคนย่อยังไงสรรเสริญแล้วก็อย่ามีปังปังเนาะผู้ใหญ่จะดีกันก็ซัพพอร์ต
ไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้างสองปีกขางมีแต่เงินแต่ทองเลยสมบาปูญาอะไร
อืม
ขอลงขอลงขอลงเลย
โอ้ยมันคือชาได้เลย
ป้าตัวอีแม่เฮา
โดย
เลิศค่ะ อีแม่มาเล่นไปสวรรค์มาแม่
อีแม่อีน้องมันแสนมาอยู่แล้วเมื่อคืนนี่
บ่
ไปบ่สวรรค์น่ะ
ไปนั่งนะแม่จากมือ
ยังค่ะโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ที่ว่าคิดเห็นแม่ใหญ่ซ้อนก็ขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกเรื่องบัวเก่า
อ่า
อายุมันคนเยอะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่แม่
ขึ้นมากครับ
ที่มีความเมตตาอีแม่เฮาเนาะ
กรรมให้บุญครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เงินคำหลังมาคือน้ำเด้อให้เจริญพากันเพาะหาพากันสั่งนี่นะให้เจริญเจริญ
เพื่อนกับพ่อให้ได้สั่งไว้ไว้น้อยแม่
โดย
ให้มีผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ
โอ้กูก็เลยว่าบัก
ซอยเนาะ
บักน้องว่าสัตว์
อุ้ยเอ้ย
ที่ว่าเขา
เต็ม
ที่ว่า
เข้ายังอุ่นๆอยู่นะ
หมดยังคือเป็นตาสั่ง
เข้ายังนอนอยู่เนี่ย
แล้วถั่วบอดีจักอันกูถ่ายไปเลยจักนาทียังไงโซ เปิดมาประเทนโอ้ยเหลือแค่นี้ เลยเทียงซะผู้ได้ห่อนี่โซจะกระดกกระเดียดฮะฮะ
งั้นอย่าไปโยนลงเลยลูก
โอ้ยสูกินแล้วก็ปวดแขนปวดขา
ทำควันปะนั่นบ่เฮ้ย
อืมบ่แม่นเฮ้ยเอ็งนั่งเฮิง
นั่นข้างหลังน่ะ
อืมจักถ่ายไปจักนาทีแล้วอืมหมดแตะกินแล้วทุบดีกับเมื่อหนี
เอาเด้อพักกันไปซักนอนอาขนาด
หน้าในห้องเอาเมื่อคือเก่าหน้าเขานี่
อืม
เออ
เอามาแล้วบ่ได้ใส่
อ่ามันใส่เพราะว่าแต่หน้าเขาก็บ่ได้ตั้มอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวน้องน้ำมันสิอันนี้
อืม
มันสิเน่า
อืมอีใหญ่คือบ่ล้างถ้วยล้างจานให้อา
ติ๊บหัวมันสิไปอะไรกันเอาเออ เออเลือกเก้า
อืม
นี่คือล่างให้เอาลูกล่างเนี่ยนะก็จะมีจะได้ใช้ได้สวย
ในหมอนี่มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ยนี่
มือหนึ่งกับสองกันกลางเปล่าต้องล่างมาบ่
ได้ไปทางนั้นมาชมยางก็ได้.